สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ ILove Openworlds นะครับ
นาย
วันนี้นะครับเรามาทำเกมจีบสาวกันครับ
นายเห็นอะไรอย่างนั้นเหรอ
เกมจีบสาวของ
จ้องไปที่ฝาประตูโรงเรียนทำไม
คนไทย ก็แน่นอนนะครับว่าช่อง channel เราก็
หายไปแล้ว
ชอบที่จะทำเนื้อเรื่องเกมจีบสาวอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้า
เธอต้องสังกัดชมรม อย่างน้อยหนึ่งเทอม ไม่งั้นเธอจะเรียนไม่จบปีนี้
เกมจีบสาวสไตล์คนไทยออกมาทั้งทีเราไม่ทำได้ยังไง
พาใครมาเนี่ย
แหมนะครับ
สมาชิกใหม่น่ะ
เอาละครับ ก็เกมจีบสาวนี่นะครับมันก็คือ
ประธานชมรมเรื่องลี้ลับ
เอ่อเกม Full Motion Interactive Movie
เรื่องลี้ลับเหรอ
ก็เรื่องเหนือธรรมชาติที่วิทยาศาสตร์หาคำตอบไม่ได้ไง
Dating Simulator นะครับ ก็หรือพูดง่ายๆเป็นตัวย่อว่า เอฟ เอ็ม วี นะครับ โดยค่ายนี้ครับเป็นค่ายของคนไทย
พวกเราชมรมวิจัยเรื่องลี้ลับอะ
นะครับที่เคยทำ
ตอนนี้กำลังจะ
Home Sweet Home มาก่อนโอ้โห
ทำกิจกรรมตรวจสอบเรื่องลี้ลับที่ห้องดนตรีไทย
นะครับและคราวนี้ก็จะมาทำเกมจีบสาวในแนว
สี่ทุ่มเจอกันนะ เราจะรอนะ
มีอาถงอาถรรพ์อะไรในโรงเรียนด้วย
ถ้าใครเข้าไปทดลองในห้องนี้ก่อนสี่ทุ่มจะเจอผีอำมหิต
น่าสนใจมากๆเลย ผมก็เลยจะนำเนื้อเรื่องมาฝากกัน
เธอพอจะรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องผีบนดาดฟ้าไหมอะ
แต่ว่า ขอชี้แจงก่อนนะครับว่า
อย่าเปิดดูนะคะ
ในช่วงคลิปแรกอะผมเสียงยังไม่ค่อยมีนะครับ แล้วก็เกมมันเป็นภาษาไทยอยู่แล้ว ผมก็เลยจะนะครับปล่อยให้คุณผู้ชมเสพเนื้อเรื่องกันไปยาวๆ ด้วยภาษาไทยไปก่อนสัก อี พี สอง อี พี นะครับ ถ้าคุณผู้ชมบอกว่าอยากจะได้บรรยายด้วยโอเค เดี๋ยว อี พี ต่อไปผมจะมาทำให้นะครับ แล้วก็ อย่างที่ทราบกันนะครับว่า สไตล์ของผมคือผมจะเล่นตามสัญชาตญาณไปก่อนนะครับ จบ bad end good end ก็ว่ากันไป
อย่าบอกนะ ว่า
จากนั้นเดี๋ยวผมจะมาทำเนื้อเรื่องแล้วก็วิธีสรุปนะครับว่าการจะจีบสาวๆนะครับ ทั้งหมดติดต้องทำยังไงบ้าง นะครับ ค่อยว่ากัน โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นนะครับ ถือว่าพูดคุยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาละครับ เราไปเข้าสู่เนื้อเรื่องกันได้เลย ก่อนอื่นนะครับ แหม เกมคนไทยทั้งทีครับ เราต้องมา setting ให้มันเป็นภาษาไทยก่อนจริงไหม อ่ะ นี่นะครับ ก็มีเซตอยู่ภาษาไทย อ่า มาแล้วนะครับ แล้วก็เขามีให้เลือก Quick Time Event ด้วยนะครับ เลือกใช้งานแบบจำกัดหรือไม่จำกัด ซึ่งถ้าคุณผู้ชมไม่ถนัดในการกด Quick Time Event นะครับ กลัวจะเลือกผิดก็ปิดมันได้นะครับ แต่ผมรู้สึกว่าเพื่อความสนุกของการเล่นเกมแนวนี้เนาะ ก็เปิดไว้ใช้งานดีกว่านะครับ ส่วนคุณผู้ชมจะเล่นตามผมหรือเปล่าก็แล้วแต่ตัดสินใจได้เลยนะครับ ผมเปิด Quick Time Event นะครับ อ่ะ แล้วก็เริ่มเกมใหม่ไปเลย อ่า ก็เป็นบรรยากาศวันเปิดเทอมนะครับ อ่ะ อย่างที่ผมตกลงกันไว้นะครับว่าผมจะบรรยายเฉพาะเท่าที่จำเป็นแล้วกันนะครับ ที่เหลือคุณผู้ชมไม่ได้เสพในเรื่องไป แต่ว่าช่วงที่มันเป็น cutscene ยาวๆก็อาจจะมีการพูดคุยกันเล็กน้อยนะครับ เนื่องด้วยเสียงยังไม่หายดีนะครับ แต่มันใกล้หายแล้วนะ แต่มันแหมเกมนี้มันเป็นเกมคนไทยเราก็อยากเล่นนะเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับว่าจะเกิดอะไรต่อจากนี้นะครับ
เฮ้ย ใครวะ มายืนอยู่ข้างศาล
นาย
เฮ้ย
นายเห็นอะไรอย่างนั้นเหรอ
เออ
นายน่ะ จ้องไปที่ศาลประจำโรงเรียนทำไมอ่ะ
เอ้า หายไปแล้ว
นายเห็นอะไรบางอย่างใช่ไหม
โอ้ เห็นเดินหนีดีกว่า เธอชื่ออะไรแหมเรา คนอย่างเราครับ ถามชื่อครับ
เธอชื่ออะไรอะ
เราถามว่านายเห็นอะไรตรงศาลใช่หรือเปล่า
ตกลงเธอชื่ออะไร
นี่นายพูดไม่รู้เรื่องหรือไง
เราก็แค่อยากรู้จักอะ
ตกลงเห็นหรือไม่เห็น
อืมเห็นก็ได้ มีคนแก่ยืนอยู่ข้างศาลนะเมื่อกี้
นายเห็นเจ้าย่าด้วยเหรอ
เจ้าย่าอะไรอะก็แค่คนแก่ แล้วมีอะไรอีกเหรอ
นายเชื่อพวกเรื่องลี้ลับไหม
ยังไงนะ
เคยได้ยินเจ็ดเรื่องเล่าลี้ลับในโรงเรียนไหม เรื่องเจ้าย่าก็เป็นหนึ่งในนั้น
อืม พวกตำนานผีในโรงเรียนเหรอ
ใช่ แล้วนายเชื่อว่าเรื่องลี้ลับมีจริงไหม
โอ้ยแบบนี้ หญิงมาถามขนาดนี้ เราต้องตามน้ำไปครับ
เออออตามไปก่อนดีกว่า เผื่อได้ไลน์
<laughs>
อืม เชื่อสิ เรื่องลี้ลับในโรงเรียนอ่ะ มีจริงแน่
นายคิดอย่างนั้นจริงๆเหรอ
ๆ จริงสิ
งั้นไหนลองเล่ามาสักเรื่องสิ เรื่องที่นายเคยได้ยินมา
สวยละ เอองั้นพวกเราไปเรียนกันก่อนเถอะเนาะ
อืม ไว้เจอกัน
อืม แล้วเจอกันนี่มันยังไงวะ หรือว่าอยากเจอเราอีก
ทำไมเธอถึงไม่ทำกิจกรรมชมรมเหมือนคนอื่น เธอจะเรียนไม่จบรู้ตัวไหม
ผมยังไม่มีชมรมที่ชอบเลยครับจารย์
ถึงเธอจะชอบหรือไม่ชอบ เธอก็ต้องเข้าชมรม เธอต้องสังกัดชมรมหนึ่งอย่างน้อยหนึ่งเทอม ไม่งั้นเธอจะเรียนไม่จบปีนี้
อืม
ไปได้ละ
สวัสดีครับ โอ้ย อืม เฮ้ย จะเข้าชมรมอะไรดีนะ เฮ้ย
หาชมรมที่จะเข้าอยู่เหรอ
เออเออก็ใช่อ่ะ เธอที่เจอเมื่อเช้านี่ สวัสดี
งั้นมาชมรมเราไหม
ฮะ เฮ้ย
ลองดูก่อนก็ได้ว่าไง
เออ
ไป
เออเธอ เดี๋ยวก่อนเธอ โอ๊ย
โอ้โหแบบนี้ ชวนซะขนาดนี้ โอ้จะปฏิเสธได้ยังไงครับ น้องขมิ้นชวนทั้งที
เอาสิ น่าสนุกดี เราเอาด้วย
ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ เราเฟิร์นนะ ส่วนแจ็คแนะนำตัวไปแล้ว แล้วนายล่ะชื่ออะไร
เราต่วยอ่ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ
ต่วยช่วยกรอกใบสมัครหน่อยนะ
อืม เออ ว่าแต่ ชมรมเรื่องลี้ลับนี่เขาทำอะไรกันบ้างหรอ
ก็ช่วยกันหาข้อมูลแล้วก็ไปเผยแพร่ตามช่องทางต่างๆอะ อย่างเราก็มีทำพอดแคสต์เรื่องลี้ลับ
ส่วนเรา
อ่า แล้วก็เหมือนเกมจีบสาวทั่วไปนะครับ เราต้องเลือกว่าเราจะทำอะไร อ่ะ แน่นอนครับ เราต้องคุยกับเฟิร์นอยู่แล้ว
เฟิร์น เมื่อตอนเช้ารู้ได้ยังไงอะว่าต้องไหว้ขอขมาศาลแบบไหนอะ
เราศึกษามาน่ะ
ยังไงอะอ่านหนังสือเหรอ
ก็อ่านมาแล้วก็ฟังเขามาบ้างอ่ะ
อืม เฟิร์นนี่คงชอบเรื่องพวกนี้มากเลยเนอะ
ใช่ เราอยากรู้ว่าเรื่องลี้ลับต่างๆมีอยู่จริงไหม เช่นผี มนุษย์ต่างดาว เวทมนต์คุณไสย อ่ะ ฟังดูพิลึกดีใช่ไหม
เราว่า คนเราก็มีความสนใจที่มันแตกต่างกันนั่นแหละ
เราขอบคุณต่วยมากเลยนะ ถ้าไม่ได้ต่วยอ่ะ ชมรมเราคงโดนยุบแน่ๆอ่ะ
อืม ไม่เป็นไร ถ้าเราไม่มีชมรมอ่ะเราก็เรียนไม่จบเหมือนกันนั่นแหละ
<laughs> มาพิสูจน์เรื่องลี้ลับในโรงเรียนไปด้วยกันนะ
ได้เลย
อ่ะเหลือสองตัวเลือก ก็คุยกับแจ็คกันละกันแน่ไอหมอนี่มันคือใครอะไรยังไง
แจ็ค เป็นประธานชมรมนี่คงมีหน้าที่เยอะเลยใช่ไหม
หลักๆก็เฟิร์นทำนั่นแหละ พอพวกรุ่นพี่เขาจบออกไปหมดแล้วก็เลยเหลือแค่เรากับเฟิร์น แล้วเฟิร์นน่ะไม่อยากเป็นประธานเราเลยต้องเป็น
แจ็คนี่คงชอบเรื่องลี้ลับมากสินะ
ตอนเด็กๆอ่ะเราชอบนอนไม่หลับ แม่ก็เลยเปิดคลื่นวิทยุผีกล่อมนอนแล้วก็ติดมาจนโต
ฟังดูแล้วเนี่ยน่าจะหลับยากกว่าเดิมนะ
โอ้ยฟังฟังไปมันก็หลับ เออ ต่วย ขอบคุณมากนะ ถ้าต่วยไม่มาสมัครชมรมเนี้ย ชมรมคงถูกยุบไปแล้วแน่ๆ
แต่ขอบคุณเฟิร์นเถอะที่หาสมาชิกใหม่จนเจออะ
อืม ก็เหมือนเกมจีบสาวอื่นๆนะครับ นอกจากสอบหาข้อมูลจากตัวละครแล้วก็ต้องมา สืบค้นของ เจ้าแจ็คบ้าง แจ็คเดอะโกสหรือเปล่า จงใจวะเนี่ยผู้พัฒนา เออ อ้าว แล้วเราก็ไปค้นเขาไปทั่วเลยนะ อะไรอ่ะ เฮ้ย เอาละครับ ยังเหลือ อ่ะ ที่คอม ลองกดดู
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคืนหลอนกับผมแจ็คอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เฮ้ย แซว แซวพี่แจ็คโกสเรดิโอวะเนี่ย
ก็มีอยู่ว่า ตอนกลางคืน ก็มีครูและนักเรียนยังอยู่ที่นี่
อ๋อ
นับตั้งแต่วันนั้นนะครับ
เป็นคลิปของชมรมนะครับ
นี้ก็สามารถที่จะสนับสนุนและก็ติดตามพวกเราได้
อ๋อ ขอตังค์ด้วย <laughs> โดเนท โดเนท โดเนทชมรมลึกลับ อ่า เหลือป้ายละ พวกนี้นะครับ ชัวร์เลย ใบมาสักขนาดนี้นะครับ มีอะไรอีกไหม เอาอ่าไม่มีอะไรแล้วครับ มันขึ้นว่าออกละ ไป
หกโมงเย็นแล้วอ่ะ พวกเรา กลับกันเถอะ ชมรมนี้โคตรชิลเลยอะดีแล้วที่เลือกเข้าชมรมนี้ แถมเฟิร์นยังน่ารักด้วย
เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งกลับครับในตัว
เพราะว่ากิจกรรมของชมรมเราเพิ่งจะเริ่มขึ้น
เอาอ่ามีสมุดสรุปความสัมพันธ์ด้วยนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ อ๋อมีผล มีสติปัญญาหนึ่งเฮ้ย มี stat ด้วย สติปัญญากับจิตสัมผัสอ๋อแล้วเราก็ต้องจีบ โอ้จะเต็มกราฟไหมเนี่ยได้ สามเปอร์เซ็นต์เอง นี่เห็นไหมครับ เป็นแผนผังจริงๆด้วย เออ แล้วเราก็อ๋อเลือกได้อันเดียวนะครับ อย่างอื่นเลือกไม่ได้ อ่ะ ไปก็ไป
เราเราจะมาห้องสมุดทำไมหรอ
ก็มาพิสูจน์เรื่องเล่าปริศนาในโรงเรียนไง ไม่เคยได้ยินหรอเรื่องชั้นหนังสือปริศนา
ไม่เคยอะ
มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับชั้นหนังสือปริศนาที่จะโผล่มาหลังสี่ทุ่ม
ครูไปแล้วอะแล้วนี่เราต้องรอจนถึงสี่ทุ่มเลยเหรอ
ใช่ เราต้องพิสูจน์ให้ได้ไงว่าหลังสี่ทุ่มชั้นหนังสือปริศนาจะโผล่มาไหม
โหก่อนจะสี่ทุ่มนานจัดเลยอะแล้วเราจะทำอะไรกันดีอะ
ห้องสมุดก็มีหนังสือแก้เบื่อไง
เฮ้ย โทษที เดี๋ยวเราขอไปโทรบอกที่บ้านก่อนว่ากลับดึก
อืม
อืม แล้วนี่มาทำอะไรกันแบบนี้บ่อยไหมอะ
เพิ่งได้มาพอรับตั๋วเข้าชมรมนี่แหละ
อ๋อ แสดงว่าที่ผ่านมาก็อยู่ชมรมกับแจ็คสองคนมาตลอด สองคนนี้เขาสนิทกันแค่ไหนนะ เออ พอมีสมาชิกชมรมแค่สองคนน่าจะเหงากันเนาะ
มันเสี่ยงกับการถูกยุบแหละ
แล้วเฟิร์นกับแจ็คนี่รู้จักกันมานานแล้วดิ
ใช่ ทำไมเหรอ
เปล่าอ่ะ ก็แค่จู่ๆมีเราเพิ่มมาจะเป็นอะไรไหม
ก็ต้องดีสิ สมาชิกครบนอกจากจะไม่เสี่ยงถูกยุบชมรมแล้วก็ยังมาท้าพิสูจน์เรื่องลี้ลับไปทุกวันอีก เป็นอะไรของตัวคือยังไงนะ
ไม่มีอะไรอ่ะ ช่างมันเถอะ
เฮ้ย งั้นระหว่างรอเราไปหาอะไรอ่านกันไหม
ลองสำรวจห้องสมุดดีไหม เผื่อจะเจอเบาะแสเกี่ยวกับปริศนา
อืม ก็ดีกว่านั่งกันอยู่เฉยๆนะ มีแต่หนังสือทั่วไปอ่ะ โห บอร์ดนี้ตั้งแต่ปีห้าหนึ่ง แสดงว่าไม่มีการอัปเดตมานานละ แต่มายุคนี้ก็คงไม่แตกต่างกันมากอะ
อีกห้านาทีสี่ทุ่มละ
เฮ้ยตื่นเต้นว่ะ
มันจะมีอะไรออกมาจริงเหรอ
โอ้ตวย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ปิดไฟ
น่าจะเป็นยามอะ
เอาไงกันเนี่ย
โอ้ยแกล้งตายไม่ใช่ละ ต้องซ่อนอยู่แล้วครับ โอ้โหช้อย
ไม่เจอละเพราะมัวแต่แอบ เลยสี่ทุ่มไปสิบนาทีละ
หรือถ้าไม่ทันเวลาเป๊ะๆก็อาจจะไม่เจอเลย
หรือว่ามันไม่มีตั้งแต่แรกอะ
ถ้ายังพิสูจน์ไม่ละเอียดก็บอกไม่ได้นะว่าไม่มี
เอาไงกันดีอะ
แหมแบบนี้ ต้องสำรวจต่ออยู่แล้วครับ
อืม
แหม
ถ้าเฟิร์นอยากสำรวจต่ออะเราอยู่ด้วยแล้วกันนะ
ต่วย เราเลือกสมาชิกใหม่ไม่ผิดจริง
เฮ้ย โทษที เราต้องกลับแล้วอะ พอดีที่บ้านตาม แล้วก็มีทำการบ้านด้วย
อ้าว
ๆเอาประธาน
เออ อยู่กันสองคนได้เลยเนาะ ไปละ
เฮ้ย
เหลือเราแค่สองคนซะละ
สองคน สองคน สองคน
ต่วย มาสำรวจกันต่อนะ
อืม ฮะ
ต่วย ต่วยเห็นอะไรเหรอ
เออไม่เห็นอะไรอ่ะ แต่ได้ยินเสียงกระซิบ เราอาจจะหูฝาดก็ได้อ่ะ
หรอ ต่วยอาจจะได้ยินเสียงที่คนอื่นไม่ได้ยินก็ได้นะ งั้นมาสำรวจต่อกันเถอะ
อืม เฮ้ย เฟิร์นนั่งลงก่อน สงสัยพี่ยามอาจจะย้อนกลับมา เราว่ากลับกันหน่อยนะเฟิร์น สำรวจกันมาสักพักแล้ว ไว้พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่นะ
อืม ก็ได้ งั้นไว้พรุ่งนี้มากันใหม่นะ
เออเฟิร์น
หึ
เอ่อให้เราไปส่งไหมอ่ะ
ไม่เป็นไร เรากลับเองได้ แต่ว่า ขอบใจนะ
อ่าจบไปหนึ่งวัน แบบนี้นี่ความสัมพันธ์เพิ่มมาเป็นหกเปอร์เซ็นต์อ๋อแล้วก็ stat เพิ่มด้วยครับสติปัญญาห้าจิตสัมผัสสองนะครับ นี่โอ้ เอาแล้วก็เป็นวันที่สองแล้วนะครับ โอเคครับงั้นคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันในคลิปหน้าของวันที่สองตอนกลางวัน ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ